เอาแล้วครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่นเป็น mage ที่เล่นง่ายนะ ง่ายที่สุดเลยมั้งเนี่ย แถมมีประสิทธิภาพดีด้วยนะครับ เล่นง่ายแถมแรงอย่างงี้ เล่นได้ทุก rank เลยนะครับตัวนี้ แถมเล่นง่ายเลยนะ nerf ครับ nerf ด่วนเลยตัวเนี้ย ล่าง ไปเติมล่างได้นะครับ ยังไงวีโร่ ผมเพิ่งไม่เคยเจอเนี่ยเอามาเล่น rank เนี่ย เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย เรียบร้อยสวยสกัดต่อย ตายปะวะ จะเกิดแล้วสวย เขาเกิดใหม่ไม่ทันเนาะ เคลียร์ wave ไปนะครับ เอา creep ด้วยเนาะ เพราะกลางเราโดนไปนะครับ ยังไง ฮาเตะลงมาแท็ก ไม่แท็กวะ พยายามตอดเรื่อยนะครับ ต่อตอดไปนะครับ ค่อนข้างแรงนะ skill หนึ่งบวกพลังแฝงครับ แรงมากนะ ถึงจะต้นเกมก็หายเป็นหลอดอยู่นะครับ ไปช่วยบนเนาะ carry เราอยู่คนเดียวนะ เอ้ย โดนลุมว่ะ โหสามหนึ่ง แตกเลยเพื่อน ชิบหายแล้ว มาแล้วเว้ย ไปก่อน มาดิ เอาเวลา skill เขาหมดแล้วนะ เขาตีมังกรอยู่วะ ยกไป ไม่โดนวะ เรียบร้อย โอ้โห ไม่โดน อุตส่าห์จะ last shot สักหน่อย ยังไงหยานจะตาย เอาไปต่อไป เหลือนิดเดียว ulti มา โอ้โห ไม่ถึงว่ะ ใจเย็นนะครับ อย่าฝืนเนาะ ถอยดีกว่าเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซิงจัด ซิงจัด กลับเนาะ เคลียร์ wave เอาตังค์ไปนะครับ แล้วหยานมาวะ ยกไป ไปแล้วจ้า โห เกือบตาย ไปแล้วจ้า ยังไงอะยกไป เคลียร์ wave ก่อนเนาะ ตีไปครับไอ้หยานยังไง สามหนึ่งนะโอ้ยผมโดนเข้าว่ะ เรามีแข่งนะ เล่นได้อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวมากนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมีตัวในพุ่ม ตอดไปก่อน โหล่างแตกว่ะ เคลียร์กลางก่อนเนาะ เดี๋ยว creep ม่วงผมตี creep ไม่ได้ตังค์เนาะ เดี๋ยวมันเอา creep ไปหมดอะไรเงี้ยจะไม่ได้ตังค์เอานะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
บนสองยังไง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
มาช่วยฟิกยก ulti ไป ยังไงมีแข่งนะครับแข่งไป ถอยนะครับ โอ้โหเขาขี่เลยว่ะ ได้ปะน่ะนิดนึง โอ้โหสวยพลังแฝงตี เคลียร์ wave เอาตังค์ก่อนเนาะเมื่อกี้พลาดนะครับช็อตเมื่อกี้ หิวไปหน่อยนะครับ damage ยังไม่พอนะครับ ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นเนาะต้นเกมอะ บนหยันหยันมาบนนะครับ รอช่วยนะ ยกไปตายดิอย่างเงี้ย โอ้โหพลังแฝงไฮยาเตะยังจะมาลาดอีก มังกรได้นะ กลางยังไง เอาขี่แล้วนะเรียบร้อยดิโดนจับอย่างงี้ตายดิ กลางเพื่อนเอาเวฟไปแล้วนะ ไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ โอ้โหตายก่อนวะ ป่าลึกไปนะเมื่อกี้ เอายืนนิ่งยังไง ยืนนิ่งเหรอ โอ้แรงยังวะ มาเคลียร์ wave ก่อนเนาะ creep กลางเข้านะครับโซน skill ให้เพื่อนได้นะ สวยได้กลางนะ เอ้ยตัวอะไรหยานยังไงมี flick นะไปยกเรียบร้อยดิหายอย่างเงี้ย ถ้า Krixi ยกโดนจะแบบปวดมากนะพยายามยกให้โดนครับ เคลียร์ wave ไปก่อนเนาะ ตอนนี้ต้องออกตัดเลือดด้วยนะ ป่าเขาเป็นหยานนะ ไม่ออกอะมันอะหยานอะ เอาคีปไปนะครับไม่ต้องให้เขาฟาร์มเนาะ ตัดป่าไป ตัดป่าไปครับ ไฮยาเตะยังไง น่าจะไหวอยู่นะ งั้นเราตัดป่าไปนะครับ เคลียร์ wave เนาะ ได้ตัดเรือแล้วนะครับ เฮ้ย บนบนไปช่วยก่อนนะ ยกไปหนีไปเพื่อนหนีเร็ว โอ้สี่ตัวดีนะผมมาช่วยทันอ่ะ
ถูกส่ง
งั้นน่าจะตายนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
รวมตัว
ไอ้ฟ้าโอ้โหอยากได้ฟ้าว่ะ ตูมโหสกัดต่อยวะ ยังไงเคลียร์ wave ก่อนเนาะ ไปเอากลางนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนว่ะ เอากลางก่อนเนาะ เฮ้ยชนว่ะ ชิบหายแล้ว flicker สองวิ ไปแล้ว มาดิยังไงอะยังไม่ต้องใช้ flick นะครับ เรามี flick อยู่นะใจเย็นนะ เก็บเลือดก่อนนะครับไอ้โจ๊กเกอร์จะตายผม flick ไปยกได้เนี่ย มาดิตายแล้วเนี่ย ช็อต flicker สไปนี่แบบดีมากนะ Krixi ตั้งตัวไม่ทันแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับเลยเนาะไปรีเลยเนาะ โอ้ป่าผมไปลึกอะไรขนาดนั้นนะแต่ได้อยู่นะยังไง ไปโยนหรือไปแบกจบได้เลยนะ โอ้ป่าผมยังไงโอ้โหโยนแล้วเริ่มโยนแล้ว โอ้โห น่าจะได้แล้วถอยเนาะ ฝืนไปนะครับโยนอะพูดงี้ดีกว่า โอ้ยโจ๊กเกอร์โดนนะ โอ้ทีเดียวครึ่งหลอดดูดิ เขาเพิ่งออกจากบ่อมาน่ะ เฮ้ยขอฟ้าได้ไหมขอฟ้าได้ไหม โอ้สวยนะครับ carry ถือว่าแบบใจดีอยู่เนาะ ยังไงกลางกลางคลิปมานะ ตอดไปครับอย่าให้เขาเคลียร์ง่ายๆเนาะ เคลียร์ก็ต้องเอาเลือดมาแลกเนาะเอ้ยหยานหลุดเดี่ยวอย่างงี้ตายดิ โอ้ยยกไม่โดนว่ะ เขาเอามาตาหลบเนาะตายอยู่ดี
Holy Dragon has been defeated.
คลิปกลางมานะ โซนให้เพื่อนก่อนนะครับตอดให้เพื่อนไปเนาะ skill หนึ่งรัวๆนะครับ ไม่ได้โหลดนานเนาะ โดนไปก็มีเจ็บอะโจ๊กเกอร์อะ ได้อยู่ยกไป ยก ulti ตายดิโอ้โหแรงมาก combo เดียวอะแทงกันอะเมื่อกี้
Dark Slayer has been defeated.
กลางยังไม่ได้วะ หนึบหนึดเหลือเกินกลางเนี่ย ยกไปไม่โดนว่ะ ขนาดผมไม่ได้เซียนนั่นเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าคนเซียนเซียนเล่นน่าจะแบบโหดมากนะตัวนี้ หยานยังไง เฮ้ยเขาขี่แล้วนะ อันตีไปครับ โอ้โดนป้อมยิงว่ะ โอ้โจ๊กเกอร์เขาห้าวว่ะ ผมมี flick อยู่นะ รอจังหวะ flick ไปยกได้นะครับ ยังไงกลางคีมา ป้อมไม่ได้นะ ถอยมาก่อนก็ได้ ขอฟ้าแล้วกัน สวย เฮ้ยผมเข้าก่อนลูกแก้วมันบิงแสงนะ เรียบร้อยดิไม่เห็นอย่างนี้ ตายดิ โอ้เมื่อกี้เข้าก่อนลูกแก้วนี่พอดีเป๊ะเลย ถือว่า timing ดีนะ รีนะ กลางคีมานะ ตอดไป ไม่โดนว่ะ ตอดไป เคลียร์ wave ไปด้วยเนาะ พยายาม skill ให้โดน wave นะครับ รอจังหวะยกเซอร์ไพรส์นะ พลิกไฟอะไรอย่างเงี้ย สวย จับที skill หนึ่งทีเดียวตายเลย โจ๊กเกอร์นะครับ เล็งเป้าหมายเราคือโจ๊กเกอร์เนาะ เอาโจ๊กเกอร์ได้คือจบเลยนะครับ เฮ้ย เอาตัวนี้ก่อนก็ได้หลุดเดี่ยวมา เป้าหมายเราโจ๊กเกอร์นะ ช็อตนี้ยังไง ได้ของแล้ว ผมต้องทำว่ะ อ้าว ยิงจรวดอย่างนี้ เรียบร้อยเลย เวลาโจ๊กเกอร์ยิงจรวดเขาจะเคลื่อนที่ไม่ได้เนาะ ก็แลกไปนะครับ ช็อตนี้ไงก็ตายอยู่แล้วเนาะ ได้กับการจบป้อมนะครับ สละชีพเพื่อชาตินะ น่าจะ เอ็ม วี พี นะครับ ถ้าป่าไม่โยนช็อตนั้นเขาน่าจะ เอ็ม วี พี ไปเนาะ แต่ป่าผมไปโยนเฉย ก็เลยผมเลยขโมยมาเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ